Good Morning Ever Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีชาว Ever ทุกท่านครับ รับฟังบทความดีๆไปกับผมสิงห์สุรสิงห์เสียงเคาะครับ เคยคิดหรือเคยเป็นแบบผมไหมครับ เราก็ดูสื่ออ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง แต่ทำไมเรายังไม่ประสบความสำเร็จสักที วันหนึ่งได้ฟังพอดแคสต์แบบนี้แหละครับ เขาก็บอกว่าหนังสือและสื่อมันคือคู่มือ ถ้าหากเราไปใช้เนี่ยจะทำให้เรานะครับประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว คล้ายๆกับเราอ่ะขับรถไปแล้วรถเสีย แต่มีหนังสือหรือคลิปก็บอกวิธีแก้ไขให้ ถ้าเกิดเรานะครับเอาไปวางไว้เฉยๆรถก็ยังคงเสียเหมือนเดิมจริงไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราทำตามก็จะทำให้รถเนี่ยกลับมาใช้ได้ดังเดิม เห็นภาพเลยไหมครับ หลังจากวันนั้นครับ ผมก็เลยเข้าใจนะครับว่าเราเนี่ยได้ฟังได้อ่านนะครับ เราต้องเอาไปทำด้วยนะครับ วันนี้ผมเลยมีเคล็ดลับง่ายๆนะครับ มาฝากทุกคนครับ 3 คำที่คนล้มเหลวชอบพูด แต่คนประสบความสำเร็จไม่ชอบทำมีอะไรบ้างไปดูกันครับ ข้อ 1 คนล้มเหลวชอบพูดคำว่ารอ คนสำเร็จลงมือทำ คนล้มเหลวมักพูดว่ารอทุน รอโอกาส รอพร้อม รอ connection รอรู้จักคนเยอะๆก่อน แต่คนสำเร็จนะครับ มักพูดกับตัวเองเสมอว่าทำยังไงนะ เขาถึงจะมีทุน ทำยังไงนะ เขาถึงจะมีโอกาส ทำยังไงนะครับ เขาถึงจะรู้จักคนเยอะขึ้น แล้วไปหาคำตอบจากคำถามเหล่านี้ครับ ถ้าไม่มีทุนจะทำธุรกิจได้ยังไงบ้าง ถ้าไม่รู้จักใครเลยเนี่ย เขาจะทำยังไงบ้างให้คนนะครับ รู้จักเขาเยอะขึ้น ผมมีตัวอย่างนะครับ นักฟุตบอลที่มีข่าวโด่งดังมากๆในช่วงนี้ อย่างเมสซี่ เขาคือนักฟุตบอลนะครับ ที่เก่งที่สุดในโลกก็ว่าได้ เขาได้รางวัลบัลลงดอร์หรือว่ารางวัลนะครับ นักเตะที่เก่งที่สุดเนี่ย ติดต่อเยอะมากๆเลยนะครับ ประมาณ 6 สมัย ซึ่งเยอะกว่านักฟุตบอลทั่วไปอีก ย้อนไปเมื่อตอนอายุ 11 นะครับ เขาเกิดปัญหาโรคเกี่ยวกับฮอร์โมนที่ต้องใช้เงินรักษาเนี่ยเยอะมากๆ พ่อของเมสซี่นะครับ ไม่ได้รอโอกาสว่าต้องมีเงินรักษาก่อน แล้วค่อยให้ลูกนะไปเตะฟุตบอล แต่เขาคิดเสมอนะครับ ว่าทำยังไงเนี่ยที่จะทำให้ลูกของเขาเนี่ยมีเงินรักษา แล้วก็คงยังค้าแข้งได้ สุดท้ายนะครับ พ่อของเขาเนี่ยก็วิ่งหา connection มากมายครับ หลายๆสโมสรเกือบทั่วโลกเลยก็ว่าได้ สุดท้ายก็ไปเจอนะครับ แมวมองของบาร์เซโลนา แมวมองของบาร์เซโลนานะครับ ก็มาดูเมสซี่นะครับ เตะบอล ปรากฏว่าแมวมองคนนี้ก็สนใจมากๆ จนสุดท้ายนะครับ ก็เซ็นสัญญาเนี่ยพาเมสซี่นะครับไปอยู่ academy ของบาร์เซโลนาได้ และก็ออกค่ารักษาพยาบาลที่โรคของเมสซี่เป็นอยู่ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าหลังจากนั้นเนี่ยอีกไม่กี่ปีนะครับ เมสซี่นะครับ ก็สามารถช่วยให้สโมสรบาร์เซโลนาครับคว้าแชมป์อีกมากมาย ที่สำคัญนะครับ เขาก็ได้รางวัลบัลลงดอร์มากที่สุดนะครับ ในโลกก็คือ 6 สมัยด้วยกัน การที่ประสบความสำเร็จได้นะครับ เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยไม่ได้รอให้เมสซี่เนี่ยหายก่อน ไม่ได้รอนะครับ ให้โอกาสนะครับ แต่พ่อของเมสซี่เนี่ยเป็นคนวิ่งหาโอกาสครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเมสซี่คงไม่มีวันนี้ ข้อ2นะครับ คนล้มเหลวชอบพูดคำว่าแต่ คนสำเร็จนะครับ ไม่หาข้ออ้างให้กับตัวเอง จริงๆในชีวิตคนเรานะครับ จะมีอย่างหนึ่งที่ฉุดรั้งความก้าวหน้าของชีวิต ถ้าเลิกข้อนี้ได้นะครับ เราจะดีขึ้นทันที นั่นก็คือเลิกอ้าง เมสซี่นะครับ เขาไม่คิดว่าเขาป่วย เขาไม่คิดนะครับว่าเขามีปมด้อย แต่เขานะครับ คิดเสมอว่าเขาเนี่ยคือคนทั่วไป เขายังคงซ้อม ซ้อม ซ้อม แล้วก็ลงแข่ง ซ้อม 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 ลงแข่ง แม้กลับมาอยู่บ้านนะครับ เขาเนี่ยก็สร้างสนามฟุตบอลไว้ที่บ้านนะครับ เพราะเขาคิดว่าอย่างเดียวเนี่ยที่เขาต้องการก็คือเขาต้องซ้อมให้เยอะพอ เพื่อเขาเนี่ยจะคว้าแชมป์ให้ได้ 3 คนล้มเหลวนะครับ ชอบพูดคำว่าจะ คนสำเร็จนะครับ มีแต่คำว่าเอาจริง คนสำเร็จเนี่ยจะพูดคำว่าจะแค่ครั้งเดียวครับ คำพูดในตอนเด็กของเมสซี่นะครับ เขาบอกว่าเขาจะเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกให้ได้ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็ซ้อมลงแข่ง ซ้อมลงแข่ง ต่อให้เสียงวิจารณ์นะครับ จะเลวร้ายขนาดไหน ต่อให้คนนะครับบ่นด่าขนาดไหนนะครับ เขาก็ยังคงทำเหมือนเดิมครับ นั่นก็คือซ้อมลงแข่ง แล้วก็พัฒนาตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนสุดท้ายนะครับ เขาก็ตอบคำวิจารณ์ต่างๆเนี่ยด้วยผลงานของตัวเขาเองที่คว้าบัลลังก์ดอร์ และเขานะครับก็พาทีมบาร์เซโลนาครับยิ่งใหญ่ขึ้นมาในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา และล่าสุดนะครับ ก็พาทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยคว้าแชมป์ได้อีกด้วย เห็นไหมครับ ว่าเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะเป็น แล้วเขาก็ทำทันที ไม่สนคำวิจารณ์ใดๆ แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จขึ้นมา โดยให้ผลลัพธ์เนี่ยเป็นการตอบแทนคำพูด เป็นอย่างไรบ้างครับ 3 สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจ กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ สวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ